ครับ วันนี้นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่นะครับ มาเยี่ยมเยียนนะครับ หมู่ที่ 8 นะครับตำบลตากล้องนะครับ ผมก็ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านของ อดีตนะครับ เกษตรอำเภอกระทุ่มแบนนะครับ หัวหน้าสุริยะเปี่ยมรอดครับผม
ครับก็สวัสดีครับ ผมสุริยะเปี่ยมรอดนะฮะก็อย่างที่ น้องแนะนำนะครับ ก็อดีตเกษตรอำเภอกระทุ่มแบน นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้เกษียณก็คือ ออกมา 3 ปีแล้วครับ ความจริงก็ ลาออกก่อนเกษียณนะ3 ปีนะครับ ถ้าอยู่ก็เกษียณเมื่อปีที่แล้ว ด้วยปัญหาสุขภาพนะครับ ปัญหาสุขภาพมี
ครับก็ อยากจะสอบถามนะครับ ตอนนี้นะครับหัวหน้าสุริยะเปี่ยมรอดนะครับ ประกอบกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ที่ในสวนนะครับ
ครับ ก็ขอย้อนไปตอนที่แรกเริ่มหน่อยนะตอนนั้นก็คือ ช่วงที่ทำงานก็ยังไม่ได้เตรียมการอะไรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นให้เขาเช่า นะครับ เป็นที่ดินที่ให้เขาเช่า แล้วก็เขาทำบ่อกบ แล้วก็ ปลูกข้าว นะครับ เป็นพื้นที่ที่ใช้เคมีค่อนข้างมากนะใช้ยาเคมีค่อนข้างมาก โดยเฉพาะการปลูกพืชนะพืชผักนาข้าวเนี่ยเขาใช้เคมีล้วนๆนะครับ แล้วก็ ผมเองพอมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ ตั้งใจว่าจะกลับมาใช้ชีวิต หลังเกษียณละลาออกก่อนนะก็เลย กลับมาปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับด้วยเป็นสภาพเป็นที่ลุ่ม นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ปลูกบ้านตรงนี้ก็จะเป็นบ่อกบนะครับ ผมก็เลยขุดบ่อนะครับ เอาดินขึ้นมาถม พื้นที่ประมาณ ครึ่งงานนะฮะตรงนี้ที่ใช้ในการปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนนี้ก็ แรกเริ่มนะครับมีวัชพืชเต็มไปหมดนะครับ แล้วผมก็ ด้วยปัญหาสุขภาพก็มุ่งมั่นอย่างเดียวก็ว่าเอ้ยเรา ผลิตพืชอาหาร ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์น้ำนะปลาเนี่ยเราเลี้ยงเพื่อทานเพื่อกินเองนะยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงแบบในหลวงนะเพราะ พื้นที่ตรงนี้มีเป็นพื้นที่ประมาณ 2 ไร่กับ2 งานนะครับ ก็เป็นพื้นที่น้ำก็ตกไป น่าจะไร่กว่าที่เป็นบ่อนะครับ ส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยประมาณครึ่งงานที่เหลือก็เป็นที่ ปลูกผักแล้วก็ไม้ผลทั่วไปนะครับ ซึ่งในปีแรกๆนะผมก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ยังทำงานหนักไม่ไหว นะก็ค่อยๆทำ ค่อยเป็นค่อยๆไปนะค่อยปรับพื้นที่ไปเรื่อยๆใช้เวลาว่างในการขุด ดินนะปลูกต้นไม้ไป นะครับพอเข้าปีที่2สภาพร่างกายดีขึ้นก็เริ่ม เห็นสภาพนะฮะว่าพื้นดินตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ เป็นดินเค็ม นะโดยสังเกตเรียนรู้จากตอนที่เราประสบการณ์ในการทำงานนะแต่ในส่วนพื้นที่ส่วนใหญ่นะก็ เราต้องกินนะครับผมคิดว่าเราต้องกินแล้วเรา ต้องการผลิตอาหารไว้ที่ปลอดภัยไว้กินเองนะแล้วผมเป็นคนที่ชอบทานผัก อยู่แล้วนะ ก็เลย หันมาทำผักอินทรีย์นะครับวางแผนทำผักอินทรีย์ตอนนี้ก็สร้างโรงเรือน นะก็ เตรียมดินอยู่พักใหญ่นะก็ใช้เวลาเตรียมดินประมาณ 2-3 เดือน นะเพื่อเอาชนะความเค็มในดินให้ได้ นะซึ่งตอนนี้ก็ ที่ทำไปที่ใช้เวลา 2 เดือนก็เนื่องจากว่าปัญหาเราสุขภาพนะเราด้วยวัยอายุที่เราเกษียณมาแล้วเนี่ย พละกำลังที่เราจะไปทำ โดยไม่ใช้เครื่องจักรเนี่ยเราทำก็อย่าหักโหมผมก็ใช้เวลาเหมือนกับเป็นการพักผ่อนนะในวัยเกษียณ
ครับ
ก็เช้าประมาณ ชั่วโมงครึ่งตอนเย็นก็ชั่วโมงหนึ่งก็รวมๆแล้วเฉลี่ยไม่เกิน3 ชั่วโมงที่เราจะทำงานออกแดด เพราะการทำงานออกแดดจะทำให้เราร่างกายเราแข็งแรง แล้วการที่เราได้ลงไปอยู่ในกับธรรมชาติในแปลงในสวนของเราเนี่ยจะทำให้สภาพจิตใจของเราไม่เครียดไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่มีปัญหาที่จะไปกังวลคิดแต่เรื่องสุขภาพนะพอเราได้อาหารดีๆทานเข้าไปสุขภาพเราดีขึ้น แล้วก็ช่วงเย็นๆผมก็จะไปออกกำลังกายเต้นแอโรบิกแต่ช่วงนี้ก็เดือนกว่าแล้ว2 เดือนแล้วที่สนามแอโรบิกหยุดไปเพราะปัญหาโควิดนะครับ
โควิดนะครับ
แต่สิ่งที่เราได้ มาตอนนี้ก็คือปีกว่า2 ปีกว่าก็คือผักนะเรามีความมั่นคงเรื่องอาหาร ก็เราจะเห็นได้ชัดเหมือนกับเกษตรกรหรือคนที่ ตกงานจากพิษภัยโควิดหรือคนที่เกษียณอายุราชการไปเนี่ย ที่เป็นเพื่อนใน Facebook ด้วยกันนะในกลุ่มต่างๆกลุ่มปลูกผักในกระถางต่างๆเนี่ยเราก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้อันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ใหญ่สำหรับ คนที่จะมาทำอาชีพการเกษตรแต่ไม่ได้ทำเพื่อการค้านะ
ทำอาชีพ ครับ
เรียนรู้แลกเปลี่ยนกันซึ่งประสบการณ์ตรงนี้แต่ละพื้นที่เราก็รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเพราะโลกมันกว้างใช้โซเชียลใช้ Facebook มีเพื่อนมากมาย ผมก็มาทำ ผักสลัดตอนนี้ทำผักสลัดอินทรีย์นะครับก็ตอนนี้ก็ที่ก่อนนั้นก็ทำมาประมาณตก3 ปีนะแต่ที่จริงจังก็ปีกว่านะปีกว่าที่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับก็แปลงไม่ใหญ่นะพื้นที่ไม่ถึง ครึ่งงานประมาณ 20-30 ตารางวา แล้วก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าประจำนะแต่สิ่งที่เราได้เหนือสิ่งอื่นใดก็คืออาหารที่เรามีประโยชน์ให้กับครอบครัว เราได้กินได้ทาน มีปลาในบ่อ มีผัก มี พืชผักผลไม้โดยทั่วไปนะครับพืชผักพื้นบ้านเราก็มีเราก็ปลูกไว้ นะครับ